สมศรีกิ๋นแก๋งผักหวานไปแล้วอะ จาคอบอยากกิ๋นยำวุ้นเส้นเจ้า อันนี้สมศรีก็ใส่พริกลงไปสองแก่นเนาะ สำหรับยำวุ้นเส้นสำหรับจาคอบ ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายนะเจ้า แล้วก็ใส่กระเทียมดอง น้ำกระเทียมดอง ใส่น้ำป๋า แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก <laughs> เครื่องปรุงนักหน่อยนะสมศรีอะ แล้วก็ใส่มะนาวเจ้า หั่นมะนาวก่อน สูตรใผสูตรมันนะเจ้า คนน้ำตาลทรายละลายก่อนนะเจ้า ใส่มะนาวลงไป ช่วงนี้ก็ต้มเส้นกับกุ้งกับหมูสับอยู่ <laughs> ซ้ายไปขวาไป <laughs> แล้วก็คนน้ำตาลละลายเจ้า บางคนเปิ้นก็จะต้มน้ำเชื่อมไว้เนาะ แต่สมศรีบ่ได้ต้มนะ สมศรีปรุงแบบสดๆ เลย อร่อยดี ใส่น้ำตาลอีกนิด จับพอดี นี่ เสร็จแล้วก็ใส่วุ้นเส้น ใส่กุ้ง ใส่เครื่องปรุงลงไปเจ้า ผักก็มีสีเขียวเลย เพราะว่าไปซื้อต้น มันมีใบตังโอเนาะ เปิ้นฮ้องหยัง ผักกำปืนกะ บ้านนี่เปิ้นขายแต่ก้านมัน เปิ้นบ่ขายใบนะคะ บ้านฝรั่งอะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย หันก่อ น่ากิ๋นก่อเจ้า ง่ายๆ สไตล์สมศรี ใส่ถั่วลิสงโรยลงไป จาคอบชอบจะอี้เจ้า เทส ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
อร่อย
เอ้า ยังไม่ทันกินเลย อร่อยแล้ว <laughs> How you feel?
Nice, fresh.
โอเค มันสดดี คุณสามีบอกมันอร่อย อร่อยเหรอ Long time not eat.
Yeah, but it's so nice because so fresh. อร่อย
ยำวุ้นเส้น
What is it?
Finish เหรอ
อืม
เจ๊กินข้าวหมด เผ็ด แต่ก็กินข้าวหมด
I have to take this away.
Yeah.
But it tastes good.
พอที่ทำกินข้าวหมด อร่อยเหรอ
อืม อร่อย
Chili, chili.
Too strong for me.
Sorry นะ
No, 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 it tastes good.
Make you wake up.